สวัสดีค่ะ แพทย์แผนไทยพันธนัทยุทธนศิลป์นะคะ เรามาดูว่าเห็ดหลินจือนะคะ เกี่ยวข้องกับการเพิ่มออกซิเจนในเลือดอย่างไรบ้างนะคะ มีการศึกษาทางโลหิตวิทยานะคะ พบว่าเห็ดหลินจือนะคะ มีส่วนช่วยในการเพิ่มจำนวนของฮีโมโกลบินนะคะ ซึ่งฮีโมโกลบินนะคะ เป็นส่วนประกอบของเม็ดเลือดแดงนะคะ ทำให้เลือดมีสีแดงนะคะ และยังมีหน้าที่นะคะในการลำเลียงออกซิเจนในเลือดนะคะ ไปยังเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายนะคะ และลำเลียงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จากเนื้อเยื่อกลับเข้ามาสู่ปอดนะคะ นอกจากนี้นะคะ หน้าที่ของฮีโมโกลบินนะคะ ก็คือการรักษารูปร่างของเม็ดเลือดแดงให้เป็นปกตินะคะ ทีนี้เรามาดูว่าออกซิเจนนะคะ มีความสำคัญอย่างไรต่อร่างกายนะคะ ก๊าซออกซิเจนนะคะ ในภาวะปกตินะคะ จะเข้าสู่ร่างกายโดยการหายใจนะคะ ไปยังปอด หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนก๊าซนะคะ ซึ่งก๊าซออกซิเจนนะคะ จะไปจับกับฮีโมโกลบินที่อยู่ในเม็ดเลือดแดงนะคะ เข้าสู่หัวใจ หลังจากนั้นหัวใจนะคะ จะส่ง ส่งเม็ดเลือดแดงที่มีฮีโมโกลบินบรรจุอยู่นะคะ ไปยังเซลล์ต่างๆของร่างกายนะคะ ใช้ในกระบวนการเมตาบอลิซึมนะคะ ทำให้เซลล์ของอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะคะ หากร่างกายของคนเรานะคะ อยู่ในสภาวะที่มีฮีโมโกลบินต่ำนะคะ จะทำให้เกิดภาวะขาดออกซิเจนนะคะ หรือมีออกซิเจนไม่เพียงพอนะคะ ทำให้เซลล์ต่างๆของร่างกายนะคะ อาจจะตายได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เห็ดหลินจือนะคะ จึงมีส่วนช่วยในการเพิ่มออกซิเจนในเลือดนะคะ โดยการไปเพิ่มจำนวนของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงขึ้นนะคะ ทำให้ฮีโมโกลบินกับออกซิเจนนะคะ สามารถจับตัวกันได้ แล้วก็ส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้นะคะ หากระดับฮีโมโกลบินในเลือดต่ำนะคะ จะส่งผลให้เกิดภาวะการขาดออกซิเจนนะคะ ทำให้ ออกซิเจนนะคะ ไม่สามารถไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ การบาดเจ็บของนิ้วมือนะคะ อย่างเช่นการถูกตัดขาดของเส้นเลือดที่นิ้วนะคะ ทำให้ออกซิเจนนะคะ ไม่สามารถไปเลี้ยงบริเวณปลายนิ้วได้นะคะ เมื่อออกซิเจนไม่สามารถเลี้ยงเนื้อเยื่อบริเวณนั้นได้เป็นระยะเวลานานนะคะ จะทำให้เซลล์บริเวณนั้นตายได้นะคะ เราจะเห็นลักษณะของนิ้วนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีม่วงแล้วก็เป็นสีดำนะคะ
DAXIN.